อัลฮัมดุลิลลาฮิวะฮดะฮ์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลา มันลานบียะบะดะฮ์ศอลาวาตุลลอฮิวะสลามุฮุอะลัยฮิ วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม วะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะลียิลอะซีม อัมมาบะอดุอัลลอฮุมมะอันฟะนะบิมาอัลลัมตะนะวะอัลลิมนาบิมายันฟะอุนะวะซิดนะอิลมัน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ขอ ความ สันติความเมตตาปราณีความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบกับทุกๆคนนะครับ ขออัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้ผู้แต่งหนังสือฮาฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาได้บอกว่า อัตตะฮซีรุมินัลอิลฮาดิฟีอัสมาอิลลาห์อัตตะฮซีรุมินัลอิลฮาดิฟีอัสมาอิลลาห์ บอกว่า เป็น บทที่ได้ตักเตือนให้ระวัง นะครับจากการบิดเบือน ในบรรดาพระนามต่างๆของอัลลอฮ์นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้ พูดถึง คำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์บอกว่า วะลิลลาฮิลอัสมาอุลฮุสนาฟะดะอูฮุบิฮาวะซารุลลซีนะยุลฮิดูนะฟีอัสมาอิฮิซะยุจซาวนะมากานูยะอ์มะลูน นะครับ ความหมายก็คือสำหรับอัลลอฮ์นั้นมีบรรดาพระนามต่างๆมากมายอันงดงาม ดังนั้น พวกเจ้าจงขอดุอาต่อพระองค์ด้วยพระนามเหล่านั้น นะครับและจง ปล่อยทิ้งบรรดาผู้ที่ ได้ บิดเบือนในบรรดาพระนามของพระองค์ พวกเขาจะได้รับผลตอบแทนตามที่ได้กระทำเอาไว้ นะครับ ซึ่งเราก็ได้พูดถึง เรื่องของพระนามอันงดงามกันนะครับแต่ว่าช่วงท้ายของอายะห์เนี่ยที่บอกว่า วะซารุลลซีนะยุลฮิดูนะฟีอัสมาอิฮิให้ระวังนะครับให้ปล่อยทิ้งบรรดาผู้ที่ ได้บิดเบือนในบรรดาพระนามของพระองค์เนี่ยนะครับอัลลอฮ์บอกว่าซะยุจซาวนะมากานุยะอ์มะลูนพระองค์จะ ตอบแทนตามที่พวกเขากระทำเอาไว้ซึ่งเป็นการคาดโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อบรรดาผู้ที่บิดเบือนในบรรดาพระนามของพระองค์นะครับนะแล้วก็ อัลลอฮ์ก็จะตอบแทนไปตามการกระทำของพวกเขาและอัลลอฮ์ก็จะสอบสวนเรื่องดังกล่าวนี้ด้วยการสอบสวนอันรุนแรง นะครับ อันนี้ก็คือ เป็น ข้อตักเตือนที่อัลลอฮ์ได้กำชับให้ ระวังนะครับระมัดระวังในการที่จะไป บิดเบือนบรรดาพระนามของพระองค์นะครับ ใน อายะห์นี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ขู่สำทับ นะครับบรรดาผู้ที่ บิดเบือนในบรรดาพระนามของพระองค์ไว้สองประการด้วยกันสองคำขู่ ประโยคแรกนะครับสำนวนแรกได้บอกว่าวะซารู จงละทิ้งจงปล่อยทิ้งไป นะครับนี่เป็นการขู่สำทับนะครับและก็ อีกสำนวนหนึ่งนะครับของอายะห์บอกว่าซะยุจซานะมากานุยะมะลูนพวกเขาจะได้รับผล กรรม นะครับที่พวกเขากระทำเอาไว้นะครับผลตอบแทนเนี่ยอัลลอฮ์จะตอบแทนให้อย่างแน่นอนนะครับ นี่อัลลอฮ์ก็จะตอบแทน ให้ตามการกระทำของ
กัน
ผู้ที่บิดเบือนในบรรดาพระนามของพระองค์นะครับ คำว่าบิดเบือนเนี่ยนะครับก็คือการที่เฉออกจากความจริง นะครับอย่างการบิดเบือนในบรรดาพระนามของอัลลอฮ์เนี่ยก็คือ ผู้แต่งหนังสือได้บอกว่าอัลอาดูลุบิฮาบิฮะกออิกีฮาวะมะอานีฮาอันฮักกิซาบิตละฮา บอกว่าการที่จะ เบนออกจากข้อเท็จจริงจากความหมาย นะครับเอาข้อเท็จจริงและเอาความหมายนั้นเบนออกจาก ความถูกต้องที่มันเป็นความจริง นะครับ อันนี้ก็จะมีการบิดเบือนในบรรดาพระนามของพระองค์นี้ก็จะ มีหลากหลายนะครับจะมี เขาเรียกว่าไปบิดเบือนไม่เหมือนกันนะครับ อัลลอฮ์ก็แต่ว่าอัลลอฮ์ก็ได้ตักเตือนทั้งหมด นะครับทั้งหมดกับผู้ที่ได้บิดเบือนในบรรดาพระนามของพระองค์ นะครับพระองค์ก็ได้เตือนเอาไว้แล้วก็ได้เน้นย้ำต่อมุสลิมนะครับ ให้เข้าใจ นะครับให้เข้าใจการบิดเบือนบรรดาพระนามของ อัลลอฮ์และชนิดต่างๆของการบิดเบือนเพื่อที่จะไม่ให้ มุสลิมนั้นได้เกิดการบิดเบือนนะครับในพระนามของพระองค์เหมือนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดเอาไว้ว่าวะกะซาลิกะนุฟัสซิลุลอายาติวะลิตัสตะบีนะซะบีลุลมุจริมีน นะครับ และในทำนอง นั้นแหละเราได้แจกแจง โองการต่างๆนะครับให้และได้แจกแจงรายละเอียดของ โองการต่างๆในอายะห์อัลกุรอานเนี่ยเพื่อที่จะ ให้ประจักษ์ นะครับให้บรรดา ให้แนวทางของบรรดาผู้ที่ทำผิดเนี่ยได้ประจักษ์ นะครับก็คือเพื่อที่จะในอายะห์นี้เนี่ย ความหมายก็คือเพื่อที่ให้มนุษย์นั้นได้เห็นความ ถูกต้องได้เห็นอย่างจะแจ้ง นะครับใน โองการต่างๆของอัลลอฮ์เนี่ยเพื่อที่จะ ไม่ตกอยู่ในการ บิดเบือนและในข้อควรระวัง นะครับ ในการบิดเบือนพระนามของอัลลอฮ์เนี่ยนะครับ ก็จะมีหลายอย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรก อายุซัมมิยัลอัสนามวัลเอาซานบิฮา เอาพระนามของอัลลอฮ์เนี่ยนะครับเอาพระนามของอัลลอฮ์เนี่ย มาเรียกชื่อรูปปั้น นะครับมาเรียกชื่อเทวรูป เช่นบรรดา มุชริกีนในสมัย ยาฮิลียะห์เนี่ยนะครับเขาจะเรียก รูปปั้นว่าอัลลาฮ์ นะครับอัลลาฮ์เนี่ยแตกมาจากคำว่าอัลอิละห์มาจากคำชื่อของอัลลอฮ์ที่ชื่อว่าอัลอิละห์ แล้วก็มา เอาชื่อของอัลลอฮ์เนี่ยมาพลิกใหม่แล้วก็มาเรียกว่าอัลลาฮ์ นะครับมาเรียกชื่อรูปปั้น แล้วก็มารูปปั้นอีกรูปหนึ่งจะเรียกว่าอัลอุซซาซึ่งเอามาจากพระนามของอัลลอฮ์ที่ชื่อว่าอัลอาซีซ นะครับ แล้วก็ รูปปั้นอีกรูปหนึ่งก็จะเรียกว่ามานะ เอามาจากพระนามของอัลลอฮ์ที่ชื่อว่าอัลมันนา นะครับ เขาเอาพระนามของอัลลอฮ์เนี่ยมาตั้งชื่อรูปปั้นแล้วก็มาทำให้เพี้ยนนะครับมาบิดเบือนพระนามของอัลลอฮ์นะครับ ท่านอิบนุญะรีร ได้พูดไว้ในหนังสือตัฟซีรของท่านว่า ในการอธิบายอายะห์กุรอานบอกว่าวะซารุลลซีนะยุลฮิดูนะฟีอัสมาอิฮิที่อัลลอฮ์ได้บอกว่า วะซารุลลซีนะยุลฮิดูนะฟีอัสมาอิฮิและพวกเจ้าจงปล่อยทิ้งบรรดาผู้ที่ได้บิดเบือนในบรรดาพระนามของพระองค์ก็คือท่านญะรีรได้อธิบายว่ายะนี้บิฮิอัลมุชริกีนก็คือบรรดามุชริกีน นั่นเอง วะกานะอิลฮาดูฟีอัสมาอิลลาห์โดยที่พวกเขานั้นได้ บิดเบือนพระนามต่างๆของอัลลอฮ์อันนะฮุมอาดะลูบิฮาอัมมาฮิยะอะลัยฮิพวกเขาก็ได้เปลี่ยนไปจาก ข้อความเดิม ฟะซัมมูบิฮาอาลิฮะตะฮุมวะเอาซานะฮุมเขาก็เรียกชื่อบรรดาเทพเจ้าบรรดารูปปั้นของพวกเขา วะซาดูฟีฮาวะนาม กอซูมินฮาเขาก็มาเพิ่มหรือมา ตัดออกนะครับมาเพิ่มหรือมาตัดออก นะครับในบรรดาพระนามของพระองค์ วะซัมมูบะตอฮะอัลลาห์ คนบางกลุ่มของพวกเขาก็ จะ ตั้งชื่อว่าอัลลาห์ อิชติกากันมินฮุมลามินอิสมิลลาฮิลลาซีฮุวัลลอฮ์ อัลลาห์เนี่ยเขาบอกว่าก็เอามาจากพระนามของอัลลอฮ์ที่จากคำว่าอัลลอฮ์เขาก็เอามาชื่อลาต นะครับวะซัมมูบะดุฮะอัลอุซซา บางส่วนของบรรดามุชริกีนก็ จะตั้งชื่อรูปปั้นว่าอัลอุซซาอิชติคอกัลลาฮะมินอิสมิลลาฮิลลาซีฮุลอาซีซซึ่งเอามาจากพระนามของอัลลอฮ์ที่ชื่อว่าอัลอาซีซ หลังจากนั้นก็มีรายงานจากท่านมุญาฮิดในความหมายอายะห์นี้ว่าอันนะฮูกอลอิช ตักูอัลอุซซามินอัลอาซีซ ท่านมุญาฮิดก็บอกว่า อัลอุซซาเนี่ยแตกมาจากรากศัพท์ที่เป็นพระนามของอัลลอฮ์ที่ชื่อว่าอัลอาซีซ แล้วก็ อัลลาตก็มาแตกมาจากคำว่าอัลลอฮ์ อันนี้ก็คือเป็นการบิดเบือนในบรรดาพระนามของอัลลอฮ์ พวกเขาได้ผันพระนามต่างๆของพระองค์นะครับ แล้วก็ไปตั้งชื่อบรรดาเทวรูปของพวกเขา นะครับ ประเภทการบิดเบือนอันแรกนั่นก็คือเอาชื่อของอัลลอฮ์เนี่ยมาตั้งชื่อรูปปั้นแล้วก็บิดเบือนชื่อให้มันใกล้เคียงแต่ไม่นะครับเอามาจากชื่อของอัลลอฮ์แล้วก็มาแต่งใหม่ เอามาจากรากศัพท์เดียวกัน นะครับอัน ชนิดที่สองเนี่ย นะครับการบิดเบือนชนิดที่สองนั่นก็คือตัสมียะตุลลอฮิบิมาลายะลีกุบิจาลาลิฮิวะกะมาลิฮิ ไป เรียกอัลลอฮ์ ในสิ่งที่ไม่เหมาะสมไม่คู่ควร กับความสูงส่งกับความสมบูรณ์ของพระองค์ พระนามของอัลลอฮ์ที่งดงามนั้น ในหลักวิชาการเขาบอกว่าเป็นเตากีฟียะห์เป็นเตากีฟียะห์ก็คือเป็นสิ่งที่จะต้องขึ้นอยู่กับหลักฐาน ไม่ใช่จะตั้งชื่อเองก็ได้นะครับไม่อนุญาตให้คนหนึ่งคนใดเกินเลยพระนามของอัลลอฮ์ นะครับเกินเลยที่มีมาในคัมภีร์อัลกุรอานเกินเลยที่มีมาในอัสซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ โดยเหตุนี้ นะครับผู้ที่ เอา เขาเรียกว่า เอาบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเข้ามา ในบรรดาพระนามของอัลลอฮ์ นะครับท่านอะมัชรอฮิมะฮุลลอฮ์ ได้พูด อธิบายในตัฟซีรอายะห์ ข้างต้นเนี่ย นะครับ บอกว่า ยุดคีลูนฟีฮามาเลสมินฮาเขาได้เอาสิ่งที่ไม่ได้เป็นเรื่องราวของอัลลอฮ์เนี่ยเข้ามาใส่ในพระนามของพระองค์ ตัวอย่างดังกล่าวนั้นเช่น ชาวนาซอรอก็คือชาวคริสเตียนเนี่ย นะครับก็ได้เรียกอัลลอฮ์ว่าพระบิดาแบบเนี้ยนะครับเรียกว่าอาบัต อันนี้ก็ถือว่า มาเพราะว่าเดิมศาสนาคริสต์ก็เป็นศาสนาที่นับถืออัลลอฮ์เป็นเจ้าและนับถืออัลลอฮ์องเดียว นะครับแต่ต่อมาเนี่ยจะใช้คำว่าพระนามของอัลลอฮ์เนี่ย จะใช้เรียกพระองค์อัลลอฮ์ว่าพระบิดาแบบนี้ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการบิดเบือนในบรรดาพระนามของพระองค์นะครับ แล้วก็ชาวนักปรัชญา ก็จะเรียก อัลลอฮ์ว่า เป็นกฎเกณฑ์ธรรมชาตินะครับหรือว่า มีบางกลุ่มที่หลงผิดเนี่ยเรียกว่า เป็นวิศวกร จักรวาลอะไรเหล่านี้นะครับซึ่งก็เรียกว่าไปเรียกอัลลอฮ์โดยไปบิดเบือน ในชื่อของพระองค์นะครับ ชนิดที่สาม ไปบิดเบือนบรรดาพระนามของอัลลอฮ์จากความหมาย จากข้อเท็จจริงจากความหมายจากข้อเท็จจริงก็คือไปบิดเบือนความหมาย ให้ออกจากข้อเท็จจริงไปปฏิเสธข้อเท็จจริง อันนี้ก็เป็นชนิดหนึ่งของการบิดเบือน นะครับคือ ท่านอิบนุอับบาสได้บอกว่าอัลอิลฮาดอัตตักซีบการไปบิดเบือนนี่ถือว่าเป็นการปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ นะครับ ก็คือผู้ใดที่ปฏิเสธความหมาย พระนามของอัลลอฮ์เนี่ย แล้วก็ปฏิเสธข้อเท็จจริงของคำคำนั้นเนี่ย ก็คือเท่ากับว่าเขานั้นเป็นผู้ที่ บิดเบือน พระนามของอัลลอฮ์นะครับ เช่น บางส่วนของ กลุ่มที่บิดเบือนพระนามของอัลลอฮ์เนี่ย เขาบอกว่า พระนามของอัลลอฮ์เนี่ยมันเป็นคำอย่างเดียวซึ่งไม่ได้มีความหมาย นะครับ ไม่ได้บอกถึงลักษณะคำคำนั้นไม่ได้บอกถึงลักษณะของพระองค์เลยมันแค่เป็นคำเฉยๆไม่ได้บ่งบอกถึงความหมายแต่ประการใดอันนี้พวกบิดเบือนบางกลุ่ม เขาบอกว่าพระนามของอัลลอฮ์นี่ไม่มีความหมาย มีแค่เป็นชื่อที่ใช้เรียกเท่านั้นเองห้ามบอกความหมายเพราะการบอกความหมายนั้นจะบอกลักษณะของพระองค์ อย่างเงี้ยเขาไม่ให้พูดอย่างเนี้ยนี่ก็คือเป็นการบิดเบือน ชนิดหนึ่งนะครับ เช่น อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอัสสมีอ์เป็นผู้ทรงได้ยินอัลบาซีรเป็นผู้ทรงเห็นอัลฮัยยุเป็นผู้ มีชีวิตอัลรอฮีมเป็นผู้ที่ทรงเมตตาปราณี เขาบอกว่า ไม่ได้ พระองค์นั้นไม่ได้มีชีวิต พระองค์นั้นไม่ได้ยินพระองค์นั้นไม่เห็นพระองค์นั้นไม่ได้มีความเมตตาเนี่ยพวกบิดเบือน ในพระนามของอัลลอฮ์เขาจะบอกว่าเป็นชื่อเฉยๆแต่ไม่ได้มีลักษณะ ดังกล่าวตามชื่อนั้น เนี่ยก็คือ ซึ่งอัลลอฮ์นั้น มหาบริสุทธิ์แด่พระองค์นะครับห่างไกลจากสิ่งที่เขาได้ให้ลักษณะต่อพระองค์อย่างนั้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการบิดเบือนในบรรดาพระนามของพระองค์นะครับ และก็บรรดาผู้ที่ได้บิดเบือนได้ปฏิเสธในบรรดาพระนามของพระองค์ นั้นก็ บางคนเนี่ยก็ปฏิเสธเพียงบางส่วน นะครับและอีกบางส่วนก็กล้าที่จะยืนยันกล้าที่จะบอก นะครับอีกกลุ่มผู้ที่ปฏิเสธพระนามและบางกลุ่มเนี่ย ปฏิเสธทั้งหมดทุกพระนาม นะครับก็มีปฏิเสธบางพระนามก็มีปฏิเสธทุกพระนามก็มีนะครับผู้ที่บิดเบือนในบรรดาพระนามของพระองค์ ทั้งหมดนั้นเป็นการปฏิเสธเขาบอกว่าผู้ใดที่ปฏิเสธพระนาม ของอัลลอฮ์แค่บางอย่าง ที่อัลลอฮ์ได้บอกลักษณะของพระองค์หรือที่รอซูลได้บอกลักษณะของพระองค์เอาไว้ก็ถือว่าเขาได้เป็นผู้ที่บิดเบือนแล้ว นะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นชนิด ที่สามของการบิดเบือนนั่นก็คือเป็นการปฏิเสธพระนามปฏิเสธความหมายพระนามของพระองค์ นะครับจากข้อเท็จจริงของคำคำนั้น นะครับประเภทที่สี่ นะครับของการบิดเบือนนั้นนะครับประเภทที่สี่ก็คือ อันนี้ไปไกลก็คือไปเปรียบเทียบ พระนามของอัลลอฮ์ นะครับไปเปรียบเทียบ กับมัคลูกไปเปรียบเทียบกับสิ่งสรรพสิ่งต่างๆนะครับไปเปรียบเทียบกับมนุษย์ไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่เขาเห็น ครับ ก็คือ อัลลอฮ์นั้นห่างไกล นะครับห่างไกลจากสิ่งที่พวกเขาได้เปรียบเทียบ เพราะพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บอกว่าไลซะกะมิซลิฮิชัยอุวะฮุวัสซะมีอุลบะซีร ไม่มีสิ่งใด เสมอเหมือน พระองค์และพระองค์นั้นเป็นผู้ทรง ได้ยินเป็นผู้ทรงเห็น นะครับ แล้วก็พระองค์ยัง พูดอีกว่า ฮัลตะละมุละฮูซะมียาสู่เจ้ารู้หรือว่ามีผู้ใดเสมอเหมือนพระองค์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนไม่มีสิ่งใดมา เทียบเคียงมาเสมอเหมือนกับพระองค์นะครับ และพระองค์ก็ไม่ได้เหมือนกับสิ่งใดเลย นะครับสิ่งต่างๆก็ไม่เหมือนอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ไม่เหมือนสิ่งต่างๆทั้งหลาย นะครับท่านอิหม่ามอะห์มัดรอฮิมะฮุลลอฮ์เคยพูด ถึงบรรดาผู้ที่เปรียบเทียบอัลลอฮ์ นะครับเปรียบเทียบลักษณะของอัลลอฮ์กับลักษณะ ของมัคลูของสิ่งของสรรพสิ่งที่ถูกสร้างนะครับเขาบอกว่า พระหัตถ์ของอัลลอฮ์เหมือนกับมือของฉันแบบเนี้ยนะครับเนี่ยหรือการได้ยินของพระองค์เหมือนกับการได้ยินของฉันการเห็นของพระองค์เหมือนกับการเห็นของฉัน ซึ่งอัลลอฮ์ได้สูงส่งห่างไกลจากดังกล่าวนั้นอย่างสิ้นเชิงนะครับ ส่วนผู้ที่ได้ยืนยันบรรดาพระนามของอัลลอฮ์และลักษณะต่างๆของพระองค์ไปตามความเหมาะสมแห่งความสูงส่งแห่งความสมบูรณ์ของพระองค์ก็จะรอดพ้นจากการ เปรียบเทียบ นะครับรอดพ้นจากการปฏิเสธลักษณะ และพระนามของพระองค์ นะครับ อันนี้ก็เป็น4ประการในการบิดเบือนนะครับ4ประการในการบิดเบือน พระนามของอัลลอฮ์ที่งดงามนะครับซึ่ง มันก็เกิดขึ้น กับกลุ่มต่างๆของผู้ที่ปฏิเสธพระนามของพระองค์ ก็ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงปกป้องเรา นะครับด้วยความโปรดปรานของพระองค์ด้วยความเมตตาของพระองค์ขอพระองค์ทรงปกป้องพวกเราให้พ้นจากการหลงผิด ต่างๆเหล่านั้น แล้วก็ อัลลอฮ์ก็ให้ความบริสุทธิ์แด่บรรดา ผู้ที่ปฏิบัติตามรอซูล ของพระองค์ นะครับ ที่ยืนหยัดตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะไม่ได้ให้ลักษณะ ของอัลลอฮ์นอกจาก ตามที่พระองค์ได้บอกลักษณะของพระองค์ ได้บอกลักษณะถึงตัวตนของพระองค์เอาไว้ หรือที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกถึงลักษณะของพระองค์ โดยไม่ปฏิเสธลักษณะของพระองค์เลยไม่เปรียบเทียบลักษณะของพระองค์กับลักษณะของสิ่งต่างๆสิ่งถูกสร้างต่างๆและก็ไม่เปลี่ยน นะครับไม่เปลี่ยนออกไปจาก ไม่ไปเปลี่ยนคำเป็นคำใหม่ นอกจากคำที่ถูกประทานมาหรือความหมายที่ถูกประทานมาในอัลกุรอานนะครับเราต้องยึดไปตามคำนั้นตามความหมายนั้นนะครับ แล้วก็ กล้ายืนยันบรรดาพระนามของอัลลอฮ์กล้ายืนยันลักษณะของพระองค์นะครับและปฏิเสธให้พ้นจากพระองค์ ในการที่จะเสมอเหมือนกับสิ่งต่างๆนะครับ และห่างไกลจากการเปรียบเทียบ นะครับและก็ไม่ ปฏิเสธ นะครับไม่ได้ให้ความบริสุทธิ์ต่อพระองค์จนถึงขั้นปฏิเสธ นะครับเรากล้าที่จะพูดกล้าจะยืนยันแต่ก็ไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับสิ่งใด เพราะพระองค์นั้นพระองค์ได้พูดเอาไว้ว่าไลซะกะมิสลิฮิชัยอูวะฮุวัสซะมีอุลบะซีร ไม่เหมือน บอกไม่มีสิ่งใด เหมือนกับพระองค์ พระองค์นั้นเป็นผู้ทรง ได้ยินเป็นผู้ทรงเห็น อันนี้ก็คือ เรื่องราวของบทเรียนวันนี้ ก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ตอบแทนความดีให้กับทุกๆคนและขอพระองค์ทรงปกป้องพวกเรานั้นให้พ้นจากการบิดเบือนในบรรดาพระนาม ของพระองค์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะฮะบีบินะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม วันนี้บทเรียนสั้นนะครับมีแค่นี้ใครมี อะไรที่จะสอบถามนะครับ ก็สอบถามได้หรือว่าใครที่ จะเสริมเพิ่มเติมนะครับให้พวกเราได้รับประโยชน์มากยิ่งขึ้นก็ขอเรียนเชิญครับ